สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของลายมือกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เราจะมาดูเกี่ยวกับนิ้วมือนะครับ ว่านิ้วมือเนี่ยมีเรื่องอะไรที่บ่งบอกได้บ้าง แล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของนิ้วมือบ้าง เราจะมาคุยกัน สำหรับ ในวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับ ว่านิ้วแต่ละนิ้วมีความหมายอย่างไร เรามาดูกันนะครับสำหรับนิ้วแต่ละนิ้วนะครับ จะมีความหมายที่แตกต่างกัน ในทางหัตถศาสตร์เนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ นิ้วแรกก็คือนิ้วนิ้วหัวแม่มือนะครับ นิ้วหัวแม่มือก็คือนิ้วนี้ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเจ้าของมือ ยกตัวอย่างเช่น เป็นคนที่ หนักแน่นไหม มีความอดทนหรือเปล่า มีความกล้าไหม